สวัสดีครับ
กลับสวัสดีครับมา six one nine by น้าติงซึ่งแน่นอนว่าเรายังคงอยู่กันในช่วงกระบวนท่าสู่ชัยชนะเอ
อ่า
อ
ก็จะมีหลากหลายท่านะครับที่เป็นท่าพื้นฐานมวยปล้ำนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น side headlock ท่า suplex ท่า clothesline
อืม
อะไรต่างๆ แล้วก็จะเรียกชื่อกันไปหลากหลายเหมือนกันนะครับ
ครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ Spinebuster
ก่อนจะพบกับ Spinebuster พบกับ Tree Broadband ครับสามบี
ครับ ครับ
บี กิ๊กกับทีวีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกรีบโทรเลยนะครับ หนึ่งห้าสามศูนย์ ถูกมากๆนะครับ รายเดือนเนี่ยท่านสามารถชมกีฬาได้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน ถ่ายทอดสดเซปักตะกร้อ และที่สำคัญคือถ่ายทอดสดมวยปล้ำนะครับจาก wwwe ทุกเช้าวันอังคารศึก
อืม
Raw ครับ แล้วก็เช้าวันเสาร์ศึก smackdown นะครับ
ครับ
หนึ่งห้าสามศูนย์ Tree Broadband กิ๊กกับทีวีครับ
ครับผมแล้วก็ควอนตัมเบรกนะครับผมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตสอดไส้คาราเมลอร่อยเหาะสิบ บาทและ สิบห้า บาทหาซื้อได้ตามเซเว่น
ฮะแบ่งคนละครึ่ง
อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วๆไป
แนะนำนะครับให้สั่งซื้อเลยผ่าน
นะ
Shopee ผ่าน Lazada อะไรก็ได้นะครับสั่งซื้อเป็นกล่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ นะครับอ่ะ Spinebuster ครับแปลเป็นไทยง่ายๆเลย Spine แปลว่ากระดูกสันหลัง
อ่า
Buster คือทำลายถ้าทำลายล้านกระดูกสันหลัง
เล่นงานทำลาย อ่าฮะ
มันเป็นยังไงครับท่านี้น้าติงครับ
ก็มันจะจับคู่ต่อสู้ยกอ่ะ
อ่า
แล้วก็ฟาดเลยอ่ะ
รวบเอวแล้วยกขึ้นแล้วฟาดลงพื้นปัก
อ่า อ่า
หรือทุ่มไปข้างเขาไปข้างหลังปักอย่างนี้
อ่าอ่า
นะครับซึ่ง
มันมันจะใช้โมเมนตัมในการทุ่มให้เร่งเร็วขึ้นน่ะคือ spinebuster จะบอกว่าจะเหมือนกับอะไรอ่ะ suplex ได้ไหม
ไม่ครับผมว่าเหมือน
ไม่ได้นะ
Belly to Belly Overhead Suplex
ใช่เพราะว่ามันจะจับคู่ต่อสู้เป็นเหมือนว่าถ่ายน้ำหนักใช่ใช่
แต่ จับยกลอยขึ้นมาอย่างนี้แต่ของ Spinebuster คือการจับขา คือของ Belly to Belly คือมันจับยกขึ้นมาแล้วก็เสยเข้าไปอย่างนี้เลย
จับเอวจับเอวจับเอว
จับเอวแล้วยกขึ้นมาเหมือนหมอนข้างยกขึ้นมาเหมือนโยนของมาข้างหลังแต่
เออเออเออ
Spine เนี่ย Spinebuster คือจับขาปุ๊บแล้วก็ฟาดจะฟาดข้างหน้าข้างหลังข้างๆแล้วแต่คุณ
คือ มันจะต่างกันตรงนี้ถ้า suplex มันจะข้ามหัวเอาง่ายๆนะดูง่ายๆแต่ถ้าเป็น
อ่า
spinebuster เนี่ยจับปั๊บแล้วเหวี่ยงข้าง
อ่า
อ่าจะซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่
โดยโดยที่ยังจับขาอยู่ด้วยนะยังจับขาอยู่ด้วยนะ
แล้วแต่จะจับจับเอวก็ได้จับอะไรก็ได้พอเขาวิ่งมาเนี่ย
อืม
จากใช้แรงคู่ต่อสู้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็จับ
อืม
spinebuster เลยนะ
สำหรับผมนะเห็นท่านี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าคนนี้ทำแล้วเท่มาก
ใช่
อาร์นแอนเดอร์สันโอ้โหเก่า
อ๋อไอ้นี่เก่งเก่งเลยแหละ
นะอาน นะอาน Four Horsemen เก่านะอานครับโอ้โห
ทำประจำคือ spinebuster คือจับเอวเขาไม่ได้จับขาเขาจับเอวแล้วก็จับฟาดปั้งเลย
มันท่าไม้ตายเขาเลย อ่า
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เห็นคือบาติสต้า
อ่า
อ่าเดสบาติสต้า
จริงๆมันมีหลายคนที่ทำเดอะล็อกก็ทำแต่แล้วแต่ว่าคนทำมันใครจะทำแล้วมันดูรุนแรงหรือดูดูเจ๋งอะไรอย่างงี้
แต่ไอตัวตัวนักมวยปล้ำที่ปล้ำช้าๆอย่างอันเดอร์เทเกอร์อย่างใครไม่ค่อยทำ
อืม
ไม่ค่อยทำ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่า
อ่า
Spinebuster เนี่ยมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยในท่านั้นอีกเรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้าง
เออ
Double Leg Slam นี่ก็คล้ายๆ
คือจับขาแหละถ้าจับขาคู่
Spinebuster อืม หันหน้าเข้าคู่ต่อสู้แล้วจับคู่ต่อสู้จากจากเอว
อืม
หรือสองขา และยกให้เอาด้านหน้าลงพื้น ขณะที่ถูกยกแนวตั้งเหนือพื้น เป็นที่นิยมโดยเหล่า Hardcore Holly ชอบทำ
คือก็จับปั๊บเนี่ยแล้วก็เบี่ยงเลย
อืม
แต่จับต่ำ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นะจับต่ำแล้วก็จับฟาดลงไป
อืม อืมนะครับ
นะครับนี่คือ spinebuster
เอาหลังคู่ต่อสู้ลงขณะที่กำลังถูกยกกับหัว
Alabama Slam ก็ได้แล้วแต่จะเรียกเออ
นี่เขาเรียกกันเนี่ย Hardcore Holly เขาชอบใช้นะครับซึ่งพรีโคดี้ก็ใช้เพราะเป็นลูกศิษย์ของ
เออ อ่า
Hardcore Holly
อืม
Big Boss Man ก็เคยใช้หรือไคริโคจิพวกนี้นะครับ มาที่ท่าต่อมาใน Spinebuster เขาเรียกว่า High Impact Delay Spinebuster
อันนี้งงละ
คือคล้ายๆกับ Alabama Slam
อืม
แต่ฝ่ายรุกแค่ยกคู่ต่อสู้บนไหล่ข้างเดียวแทนที่จะสอดหัวไว้ในหว่างขาคู่ต่อสู้
อ่า
บูกทีเคยใช้ท่านี้ ก็คือยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดไงอลาบามาอันนี้ยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดอีกแบบหนึ่งนะฮะ
อ่า ฟาดข้างเอาง่าย
Sit out Spinebuster
ๆนั่งเลยนั่งด้วย
หันหน้าเข้าคู่ต่อสู้ รวบเอวหรือใต้แขนคู่ต่อสู้ยกตัวขึ้นแล้วทุ่มไปข้างหน้า
ป่ะ อ่าแล้ว
หรือย่อตัวนั่งลงฟาดลงพื้นแล้ว
ใช้นั่งอ่ะคนทำอ่ะต้องนั่งด้วย
อ่า คนทำท่านี้นะไททัสโอนิลครับ
อืม
ชื่อท่ามาตายคือ Clash of the Titans อ่า
เออยังไงนะ
นะฮะ
โอ้โหโอ้
Spinning Spinebuster ยกคู่ต่อสู้หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วฟาดพื้นโป้งเข้าไป
อ่า อ่าอันนี้หนัก หนักหน่วงรุนแรงนะครับ
อืม ท่านี้ใครทำครับ
อ่า ก็
Double A อ่าน
อาร์นแอนเดอร์สันน่ะเขาจะเก่งอะ
พูดง่ายๆคือ ไอเนี่ยมันคือการที่วิ่ง
ใช้แรงคู่ต่อสู้
เด้งวิ่งมาอย่างนี้ไหมแล้วก็จับยก
ใช่ใช้แรงคู่ต่อสู้จังหวะนะจังหวะต้องดีนะใช้แรงคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
แล้วก็ฟาดไปอีกด้านหนึ่ง อ่า คือมันมีหลายคนที่ทำ spinebuster แบบ อย่างฟาลุกเงี้ย คือเขาจะจับยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงพื้นไปข้างหน้า
ไอ้พวกพวกเถื่อนเถื่อนโหดโหดอ่ะ
อืมอืม
ที่จะทำแล้วมันจะดูหนักอ่ะจริงๆแล้วหนักหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขายังไม่โดนไม่เคยโดนอ่ะแต่ว่ามันมันต้องทำแบบโหดๆอ่ะแล้วเร็วอ่ะเร็วอ่ะ
อืมมันต้องดูแรง อืม
พอเร็วแล้วมันก็เหมือนแรงอ่ะมันเหมือนแรงอ่ะ
อืม แต่ของของป๋าอาเนี่ยนะเขาวิ่งมาแล้วเขาจับ สมมติวิ่งมาด้านนี้ใช่ไหมคนอื่นเขาจะจับฟาดด้านนี้ ด้านเดียวกัน
อ่า
แต่ของป๋าอาเนี่ยวิ่งมาด้านนี้
อืม
แล้วจับฟาดอีกด้านหนึ่งปั้งอย่างนี้ มันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดี
คือ บังเอิญอาร์นแอนเดอร์สันน่ะเขาถนัดซ้ายเขาก็เลยทำแล้วดูดูดูแปลกอ่ะดูแปลกตาเออ
ครับ ดูเท่ อ่า เป็นคนแรกที่ทำเลยนะที่ที่แบบเป็นอีกด้านหนึ่ง
อืม อ่า
นะครับเขาเรียกว่า Third Spinebuster นะครับ ยกคู่ต่อสู้ที่เอว แล้ววางมือที่ถนัดลงบนอกของคู่ต่อสู้
อืม
แล้วฟาดเหมือน chokeslam ก็เนี่ยแหละฟาลุกเลยท่านี้เลย
คือฟาลุกทำเนี่ย
อ่า
คือมือเนี่ยมันยังคาอยู่
อ่า
มันยังเหมือนเราอัดลงไปน่ะด้วยมืออ่ะแต่เป็น
อ่า อ่า
spinebuster เพราะว่ามันไม่ได้อัดตรงมันอัดข้างฟาดลงไปนะ
อืม คือ คือท่านี้มันจะต่างกับของอาร์คือของอาร์ใช้แรงเสริมในการฟาดไปอีกด้านหนึ่งแต่อันเนี้ยคือย้อนกลับใช้แรงย้อนกลับเลยปั้งเข้าไปทีเดียวเลย
ใช้แรงเหวี่ยงอ่าใช้แรงเหวี่ยง แล้วใช้ฝ่ามือใช้พลังของตัวเองหัวไหล่เนี่ยฟาดลงไปด้วย
อ่า ซึ่งพวกเนี้ยมักจะเป็นจอมพลังทำนะครับถึงจะดูแรง
จอมโหด
เอา เอาเป็นแบบใครเดียเซตโรลินทำอย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่แรงไงเออ
อืม
มันจะดูแบบ
ไออีกคนหนึ่งที่ทำท่านี้คือโกเบิร์ก
อะไรเงี้ย ใช่
ลุงทองเพราะว่าลุงทองเนี่ยทองแดงอ่ะลุงทองเนี่ย
อ่ะ มาต่อที่ท่า Gorilla Press Spinebuster
ไอ้นี่แหละโกเบิร์กของแท้เลย
ครับผม
โกเบิร์กทำเลย Gorilla Press เนี่ย
ครับ
คือจริงๆแล้วมันมี Gorilla Press Slam ด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันใช้เป็น
ครับ
spinebuster อ่า
อืม
ลักษณะคล้ายๆกัน คือจับคู่ต่อสู้แล้วหมุนเลย
อืม
หมุนวิบเก้าสิบองศานะครึ่งเดียวอ่า
ครับ พูดง่ายๆก็โกเบิร์กกันแหละ
นั่นแหละ เออหันแล้วก็ฟาดลงไปนะหันหน้าเข้าหากันอ่ะฟาดทั้งตัวเลยนะ
ครับผมเอาจริงๆเนี่ยท่า
อืม
Spinebuster เนี่ยผมส่วนตัวผมว่าเป็นท่าที่มันดูแรง
เหมือนเหมือนมันเหมือนจะแรงแต่ว่า
และก็ และจริงๆแล้ว save คู่ต่อสู้ ด้วย
safe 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 safe
คือมันไม่ได้เหมือนท่า slam นะ
เพราะว่าตัวตัวคนทำเนี่ยมันประคองไปด้วย
อืมเพราะไอเนี่ยบังคับหลังลงถูกไหมฮะ Spinebuster ไม่ว่าจะ
อืม
gorilla press หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอะไรมันมันบังคับหลังลง แต่อย่าง slam ที่เราเห็นกันท่าธรรมดาธรรมดานะฟาดอย่างเงี้ยบางทีอ่ะ
อืม
มันเป็นมันมันคาบเกี่ยวระหว่างคอ
ถ้าคุณประคองไม่ดีอ่ะ
คอกับหลังเนี่ยมันคาบเกี่ยวกัน
คุณประคองไม่ดีเขาจะเจ็บ
หัวด้วยแต่ Spinebuster เนี่ยมันดู safe แล้วมันดูแรงนะมันดูปั้งเพราะว่าหลังฟาดพื้นเต็ม
มันเร็ว
เออแล้วมันเลยดูแบบ
มันเร็วมันเร็วกว่า
มันเลยดูเป็นท่าที่เบรก
คือคือคือเวลา slam เนี่ยมันจะจับปั๊บยกใช่ไหม
อืม
แล้วถึงจะลงแต่ถ้าเป็น
อืม
spinebuster เนี่ยมันจะเร็ว
อืม
มาเด้งมาสวนแรงปุ๊บปุ๊บพับลงไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วแล้วมันทำให้เออ
คนดูตกใจมากกว่า
เวลาคนดูเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อพอโดนท่านี้เออคู่ต่อสู้มันต้องนอนบางคนได้เปรียบมันตั้งเยอะ พอโดนท่านี้มันต้องนอนมันมันเข้าใจได้ไงมันไม่ได้แบบ
ใช่ใช่
โดนท่าโดน slam ทีเดียวอ๋อนอนเจ็บพักอะไรเงี้ยมันมันไม่มันดูไม่ค่อยเข้ากันแต่พอเป็น Spinebuster มันเข้าใจได้เหมือน
อืม
ดี ดีที
ใช่
เหมือนอะไรเพราะมันเป็นท่าที่เบรกคู่ต่อสู้เบรกโมเมนตัมได้ดีนะครับซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในกระบวนท่าแห่งชัยชนะ
ใช่
Spinebuster นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราครับผม
ขอบคุณทีบอร์ดแบน
ครับ
สาม บี บี ครับทีบอร์ดแบนกิ๊กจะทีวีครับ
ทำไมอยู่ดีมีพลัง
อ่าก็ทีบอร์ดแบนให้พลังไงครับ
อะไรวะ
สาม บี บี ครับสนใจอยากดูมวยปล้ำดูที่นี่เลยนะครับหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับมีกีฬาอีกหลากหลายประเภทมีการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันด้วย สาม บี บี กิ๊กจะทีวีครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าใครดูแล้วแบบอยากจะกินขนมอร่อยๆอ่าดูไปแล้วฟินไปกินไปนะฮะควอนต้าเบรก
ดูไปกินขนมไปนะ ควอนต้าเบรก
ช็อกโกแลตเคลือบเวเฟอร์สอดไส้คาราเมล
อ่ะโหเยอะแยะไปหมดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
สุด สุดครับบอกเลยว่าสุด สิบ
ราคาเนี่ยมันจับต้องถึงแล้วก็สามารถซื้อได้
ครับ
แล้วก็ยังมีถ้าอยากจะกินนานๆกินขนาดใหญ่ขึ้นก็สิบห้าบาทเอง
ครับผม
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าสั่งซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหาซื้อเลยครับไปเดินหยิบมาเลยหรือถ้าอยากจะซื้อเก็บไว้ที่บ้านเป็นกล่องใหญ่ๆก็สั่งจาก
อืม
Shopee สั่งจากอาลาซาด้าหรืออะไรก็ได้นะครับให้เขามาส่งนะครับ
ครับ คลิปหน้าในกระบวนท่าสู่ชัยชนะจะเป็นท่าไหนติดตามชมได้ที่ หกหนึ่งเก้า by น้าติงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด แชร์กดอะไรให้พวกเราให้เพื่อให้ช่องของเราเติบโตขึ้นและก็จะได้นำท่าอื่นๆมานำเสนอนะฮะส่วนใครที่อยากจะให้แบบเอ้ยพี่อยากจะได้ท่านี้ท่านี้เพิ่มลองพิมพ์ในคอมเมนต์ข้างล่างกันนะฮะเผื่อว่าเออเราจะได้เลือกเอาท่าที่น่าสนใจมาพูดคุยกันแบบนี้
ครับ อืม นะ
สบายๆแบบนี้นะฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ